โคกขามมีบ้านเรือนไม่กี่หลังคาเป็นหมู่บ้านป่าบ้านดงที่ไม่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เหมือนดงศาลเจ้าบางแห่งก็ซุกตัวของมันอยู่ในหมู่ไม้อันหนาทึบเมื่อแล้งผืนนาก็โล่งแต่อีกด้านหนึ่งทึบไปด้วยป่าดงซึ่งซ่อนความลึกลับสารพัดชนิดไว้อย่างลี้ลับควันไฟที่ลอยเอื่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของความเคลื่อนไหวของชีวิตที่จะดำรงอยู่เพื่อขมักเขม้นประกอบอาชีพหรือไม่ก็เพื่อจะอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งทอดตัวให้แก่อำนาจของยาเสพติดนานาชนิด แว่นแก้วมีความสำนึกอยู่ตามคำเตือนของวัยศักดาผู้ซึ่งหล่อนปรารถนาจะให้มันโจ่งแจ้งไปในวันพรุ่งนี้ว่าเขาก็คือผัวของหล่อนไม่ว่ามันจะเป็นไปโดยพิธีหรือโดยปากหรือโดยการแสดงหล่อนเอาทุกท่าขอแต่เพียงอย่างเดียวคือความเป็นผัวที่เขาได้มอบให้หล่อนนั้นเขาจะต้องมอบให้อย่างซื่อสัตย์สุจริต วัยศักดาเตือนว่าวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วอินทาจะต้องมาที่โคกขามวันนั้นจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งยากแว่นแก้วตอบว่า ถ้ามันยุ่งยากกับแว่นหรือพี่คอยดูใจคนคนนี้มั่งเรื่องที่มันจะได้ตัวของฉันอย่างหวานคอแดงนั่นนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่อย่างดีที่สุดก็ได้ซากศพเท่านั้น แต่กระนั้นแว่นแก้วก็ใช่ว่าจะมีความชะล่าใจเหมือนอย่างที่ใครๆคิดจากภาพที่เขาได้คือความผาสุกความร่าเริงซึ่งผิดปกติมากเกินไปหล่อนดูว่าในละแวกบ้านของหล่อนไม่เพียงแต่ที่มองเห็นชายคาการถนัดถนีแม้พวกที่อยู่ห่างออกไปจากไร่ตามดงพวกหนุ่มห้าวและฉกรรจ์ทั้งหลายส่วนมากเป็นพวกพ้องของอินทา หล่อนเชื่อว่าคนเหล่านั้นจะต้องร่วมมือร่วมใจกับอินทาต่อไปอย่างไม่มีปัญหา เพราะจิตใจของเขาเหล่านั้นได้ถูกอบรมนึกถึงวีรกรรมอันสูงส่งสำหรับพวกเขาที่อินทาได้ประกอบเขามองเห็นชีวิตผ่านเสี่ยงภัยกับกฎหมายเป็นชีวิตที่น่าตื่นเต้นคนเหล่านั้นส่วนมากมีหน้าไม้ปืนพกเขาปรารถนาจะได้ปืนลูกซองหรือไม่ก็ปืนสั้นเพื่อจะให้มันประดับความห้าวหาญในชีวิตผ่านยิ่งขึ้นไป คนเหล่านั้นมีความฮึกเหิมขึ้นมาและความฮึกเหิมเหล่านั้นฝังแน่นอยู่ในสันดานซึ่งมีความคลานเห็นแก่ตัวเองและไม่อยากจะทำมาหากินอะไรเป็นล่ำเป็นสัน หนุ่มๆเหล่านั้นแม้แต่หนุ่มบ้านอื่นที่ได้ยนโฉมของแว่นแก้วสมัยหนึ่งได้พากันมาที่บ้านเพื่อจะเกี้ยวสาวคือหลอนตามธรรมเนียมของหมู่คนที่นั่น แต่ครั้นเมื่ออินทาประกาศโผงผางขึ้นมาว่าหล่อนเป็นของเขาใครต้องการจะได้หล่อนไปบ้านของแว่นแก้วก็ไม่มีใครอยากจะเหยียบย่างเข้ามาอีกข้อนี้แว่นแก้วรู้ว่ามันเนื่องมาแต่ความยิ่งใหญ่ของอินทาประกอบกับความจงรักภักดีของหนุ่มหัวไม้เหล่านั้นทั้งสิ้น คนเหล่านั้นจะต้องเป็นหูเป็นตาให้แก่อินทาและวันใดวันหนึ่งอินทาลงมือประกอบกรรมชั่วร้ายอย่างใดลงไปแล้วลงว่าเขาต้องการความร่วมมือจากพวกหนุ่มคนพาลเหล่านี้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร กระนั้นพวกพ้องของพ่อก็ยังมีแต่ก็เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันล้วนแล้วแต่เป็นเสือแก่หรือหมาล่าเนื้อที่ปราศจากเขี้ยวอันแหลมคมเหมือนยุคที่พ่อยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ความรักของแว่นแก้วที่ทุ่มเทให้แก่ลูกทุ่งแห่งคลองสาลีนั้นเหลือหลายนักมันเร่าร้อนมันพิสูจน์ให้เห็นว่าหล่อนตีราคาความรักเท่ากับความดีความชั่วที่จะเกิดแก่หล่อนซึ่งมันยิ่งกว่าชีวิตเป็นไหนๆ การได้มาซึ่งร่างกายและจิตใจของแว่นแก้วทำให้เส้นทางที่จะบรรจบพบกับอินทาขบปัญหาไม่แตกว่าเขาจะทำอย่างไรกับอนาคตที่แม่เสือสาวคือสมบัติของเขาในเมื่อเขามีนางประจำใจซึ่งเหมือนดอกฟ้าอยู่อีกคนหนึ่งที่อยู่ลาดยาว วัยศักดาไม่ใช่ชายหนุ่มที่ตกเป็นทาสของปัญหาอันจะนำมาซึ่งความกลัดกลุ้มใจและครุ่นคิดไปไม่รู้สางแม้ว่าเขาจะรักลดาอยู่อย่างจับอกจับใจเขาก็ไม่ยอมให้เรื่องภายในเช่นนี้มาทำลายสมองที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ร้อยแปดเพื่อผจญหน้ากับเสือร้ายแห่งโคกขาม ตราบใดที่เขายังนึกถึงแผลที่แสกหน้าและตราบใดที่เขายังมองแขนซ้ายของเขาซึ่งบัดนี้มันหายได้จนกระทั่งเขาถอดสิ่งเกะกะออกจนหมดสิ้นแล้วความเจ็บปวดหายไปจากหน้าผากจากแขนแต่ความเจ็บปวดในหัวใจไม่มีหายนอกจากว่าถ้าไม่เขาก็อินทาต้องดับไปคนหนึ่ง การได้แว่นแก้วมาแนบข้างเขามองเห็นประโยชน์มากมายที่จะได้จากหลอนแว่นแก้วเป็นหูเป็นตาสอดสายค้นคว้าหาอินทาแว่นแก้วชายคนของหล่อนที่หล่อนเชื่อว่าเขาภักดีต่อตนสืบเสาะหาร่องรอยของอินทาอย่างขมักเขม้นการได้แว่นแก้วมาจึงเป็นด้วยโชคประการชนี้แต่ร่างกายของหล่อนเล่าจริงอยู่แว่นแก้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนสายหยุดเหมือนใครต่อใครที่เป็นผู้หญิงแต่แว่นแก้วเป็นหญิงที่ให้ความประทับใจกับเขาอย่างเคลิบเคลิ้มไปได้นานๆเสียงกระซิบอันเร่าร้อนไปด้วยรักและเรืองอารมณ์เสียงกระซิบที่บอกถึงความจงรักภักดีความอวบอัดของเนื้อนางสารพัดอย่างความเหมาะเจาะที่ปราศจากความขาดตกบกพร่องแว่นแก้วอาจเป็นผู้หญิงที่มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับวัยศักดาและพิเศษเอามากๆที่พิเศษที่สุดก็คือความซื่อความรักอย่างถวายหัวใจให้แก่เขา ควันไฟจากกระท่อมน้อยของแม่เฒ่าผู้มีวัยร่วม60พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเอื่อยๆไม่มีใครรู้เลยสักคนเดียวว่าเสือสามตัวได้มารอเหยื่อของตนอย่างกระหายหิว จากทางเล็กๆที่ทอดตัวของมันเข้าไปในดงทึบนั้นสองเสือร้ายเย็นกับไฟได้ช่วยกันเอาใบไม้มามุงเป็นห้องนอนซึ่งยากยิ่งจะมีสายตาหรือความซอกซอนของใครล่วงเข้าไปเห็น ส่วนทับกระท่อมของแม่เฒ่าจะมีคนผ่านไปบ้างก็หาได้มีใครไหวสักนิดว่าภายในนั้นมีชายคนหนึ่งนอนพักอยู่อย่างผาสุก ไม่มีใครอยากจะแวะสนทนากับแกเพราะว่าทุกคราวที่เขาเหล่านั้นได้ผ่านไปเขาก็มักจะเห็นแกนั่งสับประงกเหมือนคนเมา ใบกระท่อมซึ่งมีราคาค่างวดสูงสำหรับแกแล้วไม่จำเป็นต้องถึงขนาดฟินและบนเส้นทางนั้นไม่มีใครจำเป็นจะต้องผ่านไปเพราะถัดไปอีกหน่อยทางใต้มีทางเกวียนอันเป็นทางเดิน ข้าวปลาอาหารบางวันมาจากเรือนใหญ่ซึ่งจัดส่งมาบางวันหุงหาหลังกระท่อมของแม่เฒ่าซึ่งทุกคนไม่มีใครสนใจกับรสชาติของมันความหิวและการกินเพื่ออยู่เท่านั้นที่ทุกคนอยู่ได้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเหล้า ซึ่งแม่เฒ่าผู้ชำนาญในการต้มเหล้าถึงกับลงมือต้มเหล้าเองฉะนั้นควันไฟจึงลอยเอื่อยอยู่เกือบทั้งวัน เมื่อสิ้นแสงอาทิตย์อย่างน้อยที่สุดสองคนผู้จัดการห้าวและพร้อมเสมอที่จะได้ต่อกรกับใครต่อใครไม่เลือกหน้าคือเย็นกับไฟจะต้องออกตระเวนไปบนทางเดินจากโคกขามขึ้นทุ่งเรือยาวหรือบางทีก็เลยไปถึงแดนดงศาลเจ้าบางทีเขาก็ลาดตระเวนลงมาถึงคลองสาลีอันเป็นถิ่นเกิดของลูกพี่ของเขา เงียบสงัดเต็มไปด้วยความระแวงระวังราวกับเสือตามแกะรอยเหยื่อของมันและบางคืนไวศักดาก็ออกเองฉะนั้นถ้าอินทากลับมาเขาก็คงได้พบผู้ที่รอคอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนกลางวันแว่นแก้วจะแล่นไปเรือนโน้นเรือนนี้และพูดถึงอินทากับพวกพ้องของหล่อนหล่อนพูดถึงความเลวร้ายชี้แจงให้คนเหล่านั้นเข้าอกเข้าใจว่าการที่อินทาได้ก่อการร้ายอย่างนี้กับดงศาลเจ้าจะเป็นชนวนให้พวกดงศาลเจ้าเป็นศัตรูกับพวกโคกขามมันจริงอย่างที่หล่อนได้อธิบายให้คนเหล่านั้นฟังว่า พวกเรามีคนเท่าไรทางโน้นถ้าเขาคิดว่าพวกโคกขามไปรังควานเขาเขายกมารังควานเราบ้างดงทั้งดงมีแดงด้วยแสงไฟหรือจับท้องฟ้าหรืออินทาทำไม่ถูกนะทำให้เราอยู่ในความคลางแคลงใจของพวกนายโผน แต่กับคนที่หล่อนสงสัยว่าเอาใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่ออินทาเสียงของแว่นแก้วเปลี่ยนแปลงไปแบบหนึ่ง ถึงฉันจะเฉยๆกับเขาแต่ถึงอย่างไรเราก็เป็นคู่มั่นกันคนเราจะเกิดความเมตตาสงสารก็ต่อใครคนหนึ่งตกทุกข์ได้ยากฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แว่นแก้วเล่นละครได้อย่างงดงามสมใจยอดชายของหล่อนที่ได้เฝ้าอบรมสั่งสอนมาในขณะที่พักเรียนบทรักหล่อนทำหน้าเศร้าตาหมองเสียงอ่อนโรย อินทาเป็นคนเอาแต่สนุกแต่ก่อนนี้จะไปไหนก็ไม่เดือดร้อนแก่ใครไปแล้วก็กลับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ท่องเที่ยวอย่างนั้นเสียแล้วมีคนตามหาตัวเขาตำรวจนะเมื่อเขาออกจับผู้ร้ายในป่าเขาไม่อยากจะหอบหิ้วมันกลับไปอำเภอหรอก เฮ้ยแว่นแก้ว ใครคนหนึ่งในกลุ่มอินทาพูดปลอบใจคนที่เขาคิดว่ารักอินทาอย่างจับใจขึ้นมาแล้วในตอนนี้ รับรองว่าต่อให้เขาเจอตำรวจอย่างมากเขาก็เล่นละครกันคนละ 2-3 เมา ฉันรู้ หล่อนร้องเสียงยานยาว ว่านั่นก็คือหมู่แนบหมู่แนบเป็นพวกพ้องของเขาเพราะเขาทำงานให้นายถนอมแต่อินทาจะต้องรู้เสียบ้างว่าวันหนึ่งหมู่แนบอาจหักหลังเขาก็ได้เหมือนกัน หักหลังอย่างไร มีเสียงถามขึ้น เองนะมันจะรู้อะไรกี่ครั้งแล้วที่หมู่แนบมาที่นี่และทุกครั้งไปทีเดียวเขาจะเอาข้าทำเมียไม่รู้หรอกเหรอว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เพียงไร เฮ้ยเขาเย้าเล่นหรอกหน้าก็เขาจะแต่งงานกับลูกเลี้ยงผู้ใหญ่อินที่อยู่ลาดยาวในวันสองวันนี้แล้ว ข้าจะไปรู้ได้อย่างไร ข้ารู้ข้าเข้าใจก็จากสิ่งที่ข้าได้เห็นกับตาตัวเองวันนั้นที่แล้วเขาลากข้าไปจะจูบ หล่อนวางเพลิงหมูแนบเข้าให้อย่างหน้าตาเฉย ดีแต่คนอย่างข้าไม่หลงบ้างตำรวจง่ายๆเท่านั้น แว่นแก้วรู้ว่าคำของหล่อนที่พูดอย่างเชื่ออย่างปรับทุกข์กันนั้นมันจะต้องเข้าหูอินทาไม่วันใดก็วันหนึ่งในเร็ววันนี้ ในที่สุดข่าวของอินทาก็มาถึงหูของไวยศักดาข่าวนี้ถูกคาบมาโดยคนของอินทาซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านของแว่นแก้วเท่าไรนัก เขาสั่งให้มาบอกแว่นว่าเขาคิดถึงแว่น คนคาบข่าวรายงาน เขามีความสุขสบายดีหรือ แว่นแก้วทำเป็นกระตือรือร้น เขาสบายมากไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไร เวลานี้เขาอยู่ที่ไหน เขาสั่งไม่ให้บอกใครเขาว่าที่เขาไม่มีความสบายใจก็เพราะเขามีความคิดถึงแว่นแก้วเท่านั้นเขาบอกว่าเขารักแว่นแก้วคนเดียวหากเป็นอื่นไปแล้วเขาจะล้างให้หมดทั้งโคกขามทีเดียว แว่นแก้วทำเป็นนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็สั่งไปฝากคู่มั่นของตนว่า ไปบอกเขาเถอะว่าถึงอย่างไรฉันก็ต้องตกอยู่ในฐานะลำบากเมื่อไรจึงจะบริสุทธิ์ทุกวันนี้ใครๆก็ถือว่าเขาเป็นโจรตำรวจต้องการตัวเขาตำรวจพวกเขาอาจไม่จับจริงแต่พวกดงสารเจ้าจะต้องเอาเรื่องเขาจนได้เพราะเขาไปยิงเอาคนสำคัญเข้าและเมื่อไรเล่าที่เขาจะเป็นคนบริสุทธิ์เหมือนคนอื่น เขาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันมีคนจะส่งเขาไปอยู่ที่ทุ่งตะแบกหรือไม่บางทีเขาอาจจะไปหากินกับพวกกะเหรี่ยงทางพม่าเขาบอกว่าที่นั่นมีทางทำมาหากินได้แสนจะสะดวกเขาอาจมารับแว่นแก้วไปด้วย ฉันจะไปได้อย่างไร หล่อนทำเป็นโกรธ มีอย่างหรือจะให้ฉันทิ้งบ้านทิ้งช่องไปพ่อฉันแม่ฉันเล่าที่นี่เป็นบ้านเกิดของฉันหากฉันทิ้งมันไปชีวิตของฉันก็คือเมียโจร ไปบอกเขาเถอะว่าฉันสั่งอย่างนี้การที่ฉันเป็นห่วงเขาก็เพราะเห็นว่าเป็นคนชอบพอกันให้เขาตัดใจนึกเสียว่าเราไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาแต่ปางก่อนชาตินี้ถึงได้มีอันเป็นไป เขาลำบากคนเดียวและอย่าได้เอาฉันไปทรมานอีกคนหนึ่งเลย ไม่มีทางหรอกคนอย่างอินทาไม่มีวันที่จะยอมอะไรง่ายๆเรื่องอื่นก็พอทำเนาแต่เรื่องแว่นแก้วยากเหลือเกินใครก็รู้ว่าแว่นแก้วเป็นชีวิตของเขาเทียวนะแล้วเขาจะทอดทิ้งชีวิตของเขาได้อย่างไร หลังจากเจ้าคนบอกข่าวลงเรือนไปแล้วแว่นแก้วก็ปราดไปพบไวยศักดาทันทีพอทราบว่าคนคาบข่าวเป็นใครและอยู่ที่ไหนแล้วแผนการก็อุบัติขึ้นในสมองของไวยศักดา ฉันไม่อยากจะรอต่อไป เขาบอกแว่นแก้ว ดูมันออกจะเสี่ยงมากเกินไปที่จะให้แว่นแก้วเป็นเหยื่อให้มันเข้ามาถึงที่นี่ มันจะเป็นอะไรไปพี่ไว้ มันอาจเป็นอะไรหรือไม่อะไรก็อะไรอย่างหนึ่งจะต้องเกิดขึ้นถ้ามันมามันจะไม่มาคนเดียวหรอกแว่นแก้วคนที่นี่อาจสมทบกับมันมันจะต้องฉุดแว่นแก้วอย่างไม่มีปัญหา ฉุดก็ต้องเจอกันเท่านั้น เขามองหล่อนอย่างชื่นชมเพราะแน่ใจว่าน้ำหนักของถ้อยคำของแว่นแก้วจริงจังเพียงไร ฉันรู้ใจแว่นแก้วแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงถึงอย่างนั้น แล้วพี่ไม่เสี่ยงดอกหรือฉันไม่อยากจะให้พี่เสี่ยงกับคนบ้าบินอย่างนั้นอินทาไม่เคยละเว้นการต่อสู้รอบกัดมันต้องการอย่างเดียวคือชัยชนะ เราเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันแล้วพี่จะไม่ยอมให้เกิดความพลาดพลั้งอย่างใดอีกต่อไป ฉันเป็นห่วงพี่เหลือเกินอย่าลืมนะว่าพี่ทำตัวเป็นพรานกล้าเกินไปที่จะเข้าไปยิงเสือที่อยู่ในถ้ำของมันโดยที่เราไม่รู้ว่าถ้ำนั้นมันมีเสือกี่ตัวกันแน่ แล้วเราก็คงจะรู้ต่อไปว่ามันมีกี่ตัวกัน ไม่มีใครที่จะยับยั้งไวยศักดากับพวกของเขาอีกไปได้พอพลบค่ำโคกขามจมอยู่ในความมืดมีแต่แสงดาวเท่าที่ดาดอยู่ทั่วท้องฟ้า วาวผู้เคราะห์ร้ายเป็นคนแรกในฐานะที่เขาคาบข่าวเอามาบอกแว่นแก้วกำลังตาปลืออยู่กับฟินซึ่งกำลังกล่อมวิญญาณของเขาให้ผาสุก ชายสามคนก้าวขึ้นไปบนเรือนของเขาอย่างเงียบเชียบกว่าเขาจะรู้ตัวคนทั้งสามก็ถึงตัวเสียแล้วเขาพรวดพลาดลุกขึ้นพลางขยี้ตาแต่เขาก็ยังนึกไม่ออกว่าทั้งสามคนเป็นใครเพราะวาวยังไม่เคยเห็นไวมาก่อนเลยเหตุนั้นต่อให้เขานึกแทบสมองจะแตกเขาก็นึกไม่ออก อินทาเป็นยังไงบ้าง คนหนุ่มหน้าเข้มซึ่งประชิดตัวเขาถามขึ้นมา เราไม่รู้ เขาตวัดเสียงตอบ มันหนีไปไหนใครจะไปรู้ ดีละ ชายคนนั้นหันหน้ามาทางสองเกลอคนของเขาซึ่งถือดาบด้วยกันทั้งคู่ ถ้าหากว่ามันร้องเองจำไว้นะฟันให้แหลกไปเลยทีเดียววาวแกต้องตอบเราเห็นนี่วะว่าเองเพิ่งมาถึงงั้นเองบอกได้ไหมเล่าว่าหลายวันแล้วเองไปเสียจากที่นี่ไปอยู่ที่ไหน ข้าก็ไปหากินของข้า พอขาดคำร่างของเขาก็ถูกกระชากลงมาจากแคร่หมัดขวาอันแน่นเปรี๊ยะของไวยศักดาก็เสือกปราดเข้าสายเป้าหมายคือซอกคออย่างพอเหมาะพอเจาะเจ้าบ่าวผู้เคราะห์ร้ายก็เอียงวูบแต่ไม่อาจล้มลงบนพื้นดินได้เพราะแข้งของไวยได้ช้อนเอาไว้ขวาอีกทีซ้ำเข้าที่เก่า แม้จนกระทั่งจะร้องบอกชาวบ้านซึ่งเบาเองก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นพวกชาวบ้านอยู่ใกล้หรือไกลเขาลืมร้องเสียแล้วและร้องไม่ออกด้วยซ้ำ